อยากมี feel อยากมี feel in love และถ้า you ตอบเยิบมันก็คงจะดี อยากกระโจนออกจากโซน lonely เพราะถ้าเป็นแบบนี้มันคงจะไม่โอเค
ก็อยากจะลองอยากจะโดนบอกรักเพราะจะมีความรักเขาว่ามันฟินฟิน อยากจะลองอยากจะอินอินอินที่ฉันเคยได้ยินที่ใครเขาเรียกมาบู
ทำยังไงถึง perfect เธอถึงจะไม่ reject ทำให้เธอนั้น select เราต้องดีเช่นไร จะคุยกับเธอทุกวันเลยจะตามดูแลไม่เชยเมยจะเป็นคนดีของเธอไม่ว่าอะไรอะไรฉันยอมทุกอย่าง
ลองดูสักทีทำไม่ดีทำไม่โดนทำให้ฉันนั้นโยนหัวใจให้ซะเห็นแล้วก็เซ็งพวกชอบพูดแล้วไม่ทำนะโชว์มาสักทีทำไม่โดนทำไม่ดีมีการันตีที่บอกว่ารักทำให้ได้แค่เนี้ยที่เหลือเราค่อยมาว่ากัน
ทรงไม่ปกติด้วยบุคลุกหลุกหลิก ไอ้เพื่อนก็พากันห่วงถึงสารทุกข์สุขดิบญาติญาติยังตามมาจุกยังตามมาจี้จุกจิก ก็อยากจะมีสักคนที่เข้ามาชี้ถูกผิดให้
Oh baby เธอจะว่ามาแค่ play ก็เชิญกลับบ้านไปซะ I'm sorry ที่ตรงนี้ไม่เอา playboy
อยากมี feel อยากมี feel in love และถ้า you ตอบเยิบมันก็คงจะดี อยากกระโจนออกจากโซน lonely เพราะถ้าเป็นแบบนี้มันคงจะไม่โอเค
ก็อยากจะลองอยากจะโดนบอกรักเพราะจะมีความรักเขาว่ามันฟินฟิน อยากจะลองอยากจะอินอินอินที่ฉันเคยได้ยินที่ใครเขาเรียกมาบู
Perfect yo A A A U A U M A U A U M O ชีวิตที่ยังต้องเติมเงินไม่มีพรมแดงให้เธอเดินแต่ใจฉันมีให้มากเกินให้เพลินลันลารองเท้าฉันไม่บาลองกระเป๋าแม่ไม่วิดตองแต่คบกับฉันแล้วลองความสุขจากกองมากกว่า
ลองดูสักทีทำไม่ดีทำไม่โดนทำให้ฉันนั้นโยนหัวใจให้ซะเห็นแล้วก็เซ็งพวกชอบพูดแล้วไม่ทำนะโชว์มาสักทีทำไม่โดนทำไม่ดีมีการันตีที่บอกว่ารักทำให้ได้แค่เนี้ยที่เหลือเราค่อยมาว่ากัน
เธอทำให้ฉันต้องจ่องไอ้ฉันเลยร้องเพลงหลงหลงหลงอย่างพิศวักเออรักอย่างพิศวงอยู่ๆมาทำให้จ่อยฉันเลยหงอยเลยอยากจะพัก พักพอพร่ำเรอเพอพอพร่ำรักไง
Oh baby เธอจะว่ามาแค่ play ก็เชิญกลับบ้านไปซะ I'm sorry ที่ตรงนี้ไม่เอา playboy
อยากมี feel อยากมี feel in love และถ้า you ตอบเยิบมันก็คงจะดี อยากกระโจนออกจากโซน lonely เพราะถ้าเป็นแบบนี้มันคงจะไม่โอเค
ก็อยากจะลองอยากจะโดนบอกรักเพราะจะมีความรักเขาว่ามันฟินฟิน อยากจะลองอยากจะอินอินอินที่ฉันเคยได้ยินที่เคยเขาเรียกมาบู ความรักไม่เห็นต้อง perfect ความรักไม่ใช่ copy and paste ความรักไม่ใช่สูตรสำเร็จ แค่ใจเรา connect check it love right now อยากมี feel อยากมี feel in love ถ้า you ตอบ yeah I can love you too.